สวัสดีครับ ใครที่ใช้ iPhone แล้วมีปัญหาเวลาคนโทรเข้ามานะครับ รูปภาพของคนที่โทรเข้าเนี่ยไม่เต็มจอนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วิธีการแก้ไขให้เราเข้ามาที่รายชื่อการติดต่อนะครับ แล้วก็เลือกรายชื่อของคนที่โทรเข้ามาอย่างของผมเนี่ยใช้ Easy Android โทรเข้ามานะฮะอ่านี่นะฮะก็เลือกนะฮะ Easy Android เสร็จแล้วนะฮะให้เราเลือกมาที่การแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเลือกการแก้ไขอีกทีหนึ่งนะฮะแก้ไขในส่วนของรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะฮะจะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกลบรูปภาพนะครับ ให้ลบรูปภาพของเดิมออกไปเลยนะครับอ่าเพราะว่าของเดิมมันมีปัญหานะครับ นี่นะฮะเมื่อลบไปแล้วนะครับ มันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับเป็นเพิ่มรูปภาพนะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราจะได้ ตัวชื่อผู้ติดต่อที่ไม่มีรูปภาพนะฮะเรากดแก้ไขอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็กดเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะถ่ายภาพหรือว่าเลือกรูปภาพก็ได้ ตอนนี้ผมจะใช้การเลือกรูปภาพที่มีอยู่ในเครื่องนะครับแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแทนนะฮะผมก็จะเลือกรูปภาพของผมนะฮะใส่เข้าไปนะฮะตรงนี้เราสามารถปรับขนาดได้นะฮะให้มันอยู่เต็มวงกลมพอดีอ่ะสมมุติว่าผม ตรงนี้นะฮะอ่ะนี่เดี๋ยวปรับให้มันพอดีหน่อยนะครับ อ่ะโอเคแล้วนะฮะเรากดเลือกเลยครับ เพื่อปรับขนาดจะมีรูปมาแล้วนะฮะเสร็จแล้วให้กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ เอ้เราจะได้ ตัว Contact ของเราที่มีรูปภาพใส่เข้าไปใหม่แล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวลองโทรเข้าใหม่อีกทีนะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีรูปแบบเต็มจอขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ใครที่ทำวิธีนี้แล้วยังไม่ได้นะฮะก็ให้เข้าที่เบราว์เซอร์นะฮะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท icloud ดอท คอม นะฮะแล้วก็ไปทำการแก้ไข Contact วิธีการเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าทำในตัวเครื่องเนี่ยก็น่าจะ แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ยกเว้นในกรณีบางคนที่ทำไม่ได้ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท icloud ดอท คอม เข้าไปแก้ไขอีกทีหนึ่งนะฮะก็โอเค ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ